พอกินข้าวกันเสร็จ ก็เหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งก็ไม่อยากให้ให้ไปส่งผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
อืม
ไอ้อันนั้น <laughs> เราก็งง
ครับ
แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่า ก็ไปเอาก็ไปเอารถเอารถไปส่งไปส่งผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วทีเนี้ยไปส่งเขาเหมือนเหมือนความรู้สึกว่าเหมือนเขาน้อยใจอะไรสักอย่างนี่แหละ
ครับ
เขาเลยขอลงข้างทาง
อืม
พอเปิดประตูรถลงไปเสร็จ ลุงก็มองไม่เห็นเขาแล้ว
อืม
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืม
อืม
แต่ฝันแบบนี้ฝันมาสองคืนแล้ว
อืม
ครับฝันเห็นผู้หญิงผู้หญิงที่ว่าที่ลุงไปส่งเนี่ยฝันเห็นสองคืนแล้ว
ครับ คนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกันเป๊ะเลย
อืม
ฝัน แล้วแล้วมาเจอกันนี่ดีใจมาก
อืม
ถ้าเจอกันอ่ะแต่แต่แต่คุยกันไม่ไม่ได้หลายคำ
ครับ
ไม่รู้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ครับ
แต่แต่ผู้หญิงคนนี้นิสัยดีมาก
ครับ
ในในความฝันนั้นนะ
ครับ
ลุงก็คิดว่าเป็นเพราะ นี่หรือเปล่าแต่ถ้าแต่เพราะว่าแต่แม่โสรภีเรารู้จักมานานแล้วเนาะ
ครับ
ก็เหมือนก็คงจะเป็นแม่โสรภีน่ะ
อืม
ครับ หน้าตาเหมือนในรูปนี้ไหมครับที่ฝัน
<laughs> แต่
เหมือนไหม
แต่ลักษณะ
แต่งชุดแบบไหนแต่งตัวแบบไหน
ก็แบบแบบชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านเหมือนแต่ก่อนน่ะชาวชาวบ้านเหมือนสมัยไม่ไม่ไม่ใช่รุ่นจุมกระเบนนะ
ชาวบ้านธรรมดา อืม อ่า
รุ่นแบบชาวบ้านเก่ารุ่นตั้งแต่เหมือนเราเด็กๆน่ะประมาณนั้นเออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นน่ะ
ชาวบ้านเก่าๆ อ่าใส่ผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อครับ อืม อันนี้เป็นความฝันหลังจากที่ ลุงมลมาเห็นรูปของ
อ่า
อ่า
เจ้าแม่สอง
เจ้าแม่
เจ้าแม่
นาง
สองนาง
สองอะไรนะ
เจ้าแม่สองนางครับ
เจ้าแม่สองนาง
เจ้าแม่สองนาง ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ แล้ว ก็ใกล้วันแล้วนี่ลุงมลมี อะไรที่จะ
เอ่อ
เอ่อฝาก เอฟ ซีบ้างครับ
ก็ ก็คือถ้าถ้าได้งวดที่แล้วลุงก็บอกหวยเขาถูกนะ
ครับ
ก็ก็บอกถูกอยู่งวดที่แล้วก็สามเก้าเนาะก็บอกถูก แต่งวดนี้เดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวลุงขออนุญาตลุงลุงไปทำคลิปนะเดี๋ยวลุงจะลุงจะจะทำคลิปอยู่คลิปหวยเด็ดของลุงมนอย่าง
อืม
ครับเดี๋ยวฝาก
เงี้ยครับ
อ๋อ
ติดตามที่ช่องลุงมลสายเฮงนะครับเดี๋ยว
ครับ ช่องลุงมลสายเฮงนะครับ
ครับ
ลุงมลจะลงบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ลุงมลจะไปหาหวยมาฝาก
จะ ไม่จะสรุปหวยเพราะว่า
จะสรุปหวย
มันจะมีเหรียญไอ้ที่เขาเอาเหรียญรอห้านะไปทำเอาอยู่
ครับ
ก็เขาไปทำเมื่อคืนนี้ครับ
ครับ
แต่ไปทำเมื่อคืนแต่แต่เขาบอกว่าให้ให้รออีกวันหนึ่ง
ครับ
ถึงจะขึ้นไปดูเหรียญได้
ก็คือวันพรุ่งนี้ลุงมลก็จะ ทำลงในช่องลุงมลสายเฮงนะครับถ้าใครอยากโชคดีก็ติดตามที่ช่องลุงมลสายเฮงได้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่ามันมันเป็นเหรียญมันเป็นเหรียญเนี่ยเหรียญบาทเก่าเรานะ
เหรียญบาทเก่า
ส่วนวันนี้นะครับถ้าใครเห็นเลขตัวไหนถ้าชอบนะครับตัวไหนที่ก็ก๊อกนิวส่องเนี่ยนะครับเห็นไหมครับอืมนี่
อ่ะ นี่
add ไลน์มาได้เลยนะครับ
ขอบคุณ
อ่าแล้วก็สั่งได้นะครับ
ลุงมลมากนะครับนี่แนวทางเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามดูว่าลุงมลจะได้เลขอะไรนะครับ
ที่ลุงมลสาย ขอบคุณลุงมลมากนะครับที่เล่าความฝันให้ฟังนะครับว่า
ฝากกดติดตามช่องอดิศร สกลนครด้วยนะครับ นี่นะครับลุงมลฝันเห็น
ความฝันที่ลุงมลฝันนะ ครับซึ่ง
นี่นะครับเจ้าแม่ซองนางนะครับสองพี่น้องนะครับ
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เจ้าแม่สองนางพิจารณานะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเอานะครับ
อ่า โปรดใช้ อ่า เป็นแนวทางนะครับในการ
ครับเป็นแนวทาง
นะครับ
เจ้าแม่ เจ้าแม่สองนางพี่น้องจังหวัดมุกดา
นี่นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะฮะ